สวัสดีครับเช้ามื้อนี้เราก็มาเสิร์ฟอาหารแพะด้วยหญ้าในครับ มื้อนี้ได้ค่อนข้างที่จะเปียกพอสมควรครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวครับ ก็เลยบ่ได้ตัดไว้ตอนแลง พอมาตัดตอนเช้าก็จะจะเปียกจั่งซี้แหละครับ แต่ก็บ่น่าจะมีปัญหาหยังครับ ก็น่าจะกินได้อยู่ดอก ซึ่งจากการศึกษานะครับเพิ่นก็ว่าถ้าหญ้าเปียก บางเทื่อมันก็อาจจะเฮ็ดให้แพะเราท้ององท้องอืดได้เพิ่นว่า แต่เฮ็ดจั่งใดได้ครับ มันเวลามันจำกัดด้วยเวลาครับ หวังหวังว่าสิบ่มีปัญหาหยัง เดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่า จะเป็นจั่งใด คือช่วงนี้แพะผมก็เหลือบ่หลายครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดแม่พันธุ์ครับ พอได้เลี้ยงเบิ่งเล่นครับ คลายเครียดหลังเลิกงาน แต่ว่าผมก็ใส่ฟางแห้งไว้อยู่ครับ กินสองรางก็พอแล้วครับสำหรับแพะส่ำนี้ เดี๋ยวฝนซาลงจักหน่อยก็สิได้เอาขี้ผงขี้แพะนี่แหละครับ ไปใส่ป่ายาง บวกกับขี้งัวแหน่ เอาตามที่เรามีอยู่ครับ บ่ได้ลงทุนหยังเพิ่มนะครับ ในส่วนของปุ๋ยมูลสัตว์ คอกก็เฮ็ดแบบบ้านๆครับ เลี้ยงมาได้สามสี่ปีแล้วครับ ครับ สู้ต่อไปครับ ถึงราคาจะบ่ค่อยดี เลี้ยงเล่นเลี้ยงหัวไป ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ